เช้าวันหนึ่ง กานต์ชายหนุ่มใจดี และแพรวา หญิงสาวร่าเริง ต่างเดินทางมาเป็นอาสาสมัครที่บ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง โดยไม่ได้นัดหมาย ขณะที่ทั้งสองเดินเข้าไปในห้องกิจกรรม กานต์สะดุดสายกระเป๋าของแพรวาโดยบังเอิญทำให้ของหล่นกระจาย ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ กานต์กล่าว ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็เผลอวางกระเป๋าขวางทางเอง ขอบคุณที่ช่วยเก็บนะคะ แพรวากล่าว ทั้งสองได้ทำความรู้จักกันเป็นครั้งแรก ทั้งสองได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ เช่น สอนวาดรูป เล่านิทาน เสียงหัวเราะของเด็กๆ ทำให้ทั้งคู่รู้สึกอบอุ่นใจ ระหว่างพักกานต์และแพรวาได้นั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ในสนามเด็กเล่น เห็นเด็กๆมีความสุขแบบนี้แล้ว เหมือนได้เติมพลังชีวิตเลยนะคะ แพรวากล่าวเสียงใส ผมเองก็ไม่คิดว่าการมาเป็นอาสาสมัครจะทำให้หัวใจมีความสุขขนาดนี้ กานต์กล่าวสมทบ หลังจากนั่งพักแล้วทั้งกานต์และแพรวากลับมาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆต่อ ทั้งคู่ผลัดกันเล่านิทานให้เด็กๆฟังและชวนเด็กๆร่วมกิจกรรมต่างๆมากมาย กานต์เปิดใจเล่าให้แพรวาฟังว่าเขาเคยเป็นเด็กกำพร้าและรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้กลับมาช่วยเหลือ แพรวาได้ฟังจึงยิ่งประทับใจในตัวกานต์มากขึ้น ผมโตมาจากที่นี่ ทุกครั้งที่ได้กลับมา ผมเหมือนได้กลับบ้าน กานต์กล่าวขึ้น คุณเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวให้ฟังนะคะ แพรวาตอบกลับอย่างจริงใจ ทั้งสองได้มีโอกาสพบกันอีกครั้งในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ วันหนึ่ง ระหว่างที่ช่วยกันดูแลเด็กๆ แพรวารู้สึกไม่สบาย กานต์จึงเอายามาให้และดูแลอย่างใกล้ชิด แพรวารู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ ถ้ายังไม่ดีขึ้นบอกผมนะครับ เดี๋ยวดูแลให้เอง กานต์กล่าวด้วยความเป็นห่วง ขอบคุณนะคะ มีคุณอยู่ข้างๆอุ่นใจจริงๆ แพรวาตอบยิ้มยิ้ม กานต์ดูแลแพรวาจนรู้สึกดีขึ้น และทั้งคู่กลับไปดูแลเด็กๆต่อ ช่วงเย็นหลังเสร็จงานอาสา กานต์ตัดสินใจสารภาพความรู้สึกกับแพรวาใต้แสงอาทิตย์ตกดิน เด็กๆหลายคนแอบยืนลุ้นอยู่ห่างๆ แพรวา ผมไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อน ผมอยากดูแลคุณเหมือนที่ผมอยากดูแลเด็กๆที่นี่ กานต์กล่าวหนักแน่น ฉันเองก็รู้สึกดีมากเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่กล้าพูดออกมานะคะ ทั้งสองสารภาพความในใจซึ่งกันและกัน โดยมีเด็กๆเป็นกองเชียร์อยู่ไม่ห่าง กานต์และแพรวาตัดสินใจคบกันอย่างจริงใจ ทั้งสองยังคงเป็นอาสาสมัครและช่วยเหลือเด็กๆต่อไป เด็กๆต่างล้อมรอบและแสดงความยินดี พี่กานต์พี่แพรวาอยู่กับพวกเราไปนานๆนะ เด็กๆส่งเสียงให้ทั้งคู่ แน่นอนจ้า พี่จะอยู่กับน้องๆและกับคนสำคัญของพี่ตรงนี้ตลอดไป แพรวาตอบเด็กๆเสียงใส ทั้งสองร่วมกิจกรรมกับเด็กๆอย่างสนุกสนาน ทั้งกานต์และแพรวาได้ตกลงคบหาและดูใจกัน หลังจากนั้นเขาทั้งสองได้ตกลงร่วมชีวิตกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบลงแล้วนะคะ รักแท้ที่บ้านเด็กกำพร้า สนุกไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจในความรัก ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ให้กับตุ๊กตาสร้างสุขด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ